สวัสดีครับคุณเจการ
สวัสดีไอ้เหี้ย
ไอ้
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ Boss Runner Channel และวันนี้ เราก็มาเล่นเกม Scorpio ครับ คนอื่นจะเรียกเกมอะไรผมไม่สนนะครับ แล้วเราวันนี้เราอยู่กับ แขกรับเชิญคุนกี้ครับ ซึ่งมาจากรายการคุนกี้ Channel ครับ สวัสดีครับ คุณกี้แนะนำตัวหนะครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายทุย ผมชื่อคุณกี้มาจากรายการคุณกี้ และผู้ที่เกิดมาจากคุณกี้ แล้วก็
เอาละครับ เราก็
พ่อกับแม่ของคุณกี้ครับ
จะไปทำภารกิจกันเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ
ไอ้เหี้ย
วันนี้นะครับ เราก็จะมาทัวร์สถานที่ต่างๆนะครับของเกม
เกินนะ
Scorpio ครับ เกมแมงป่องครับ
รอแป๊บนึง
นะครับ ผมเรียก Scorpio เพราะว่าหน้าเว็บที่ว่าเข้ามามันเป็นแมงป่องนะครับ เข้าเกมมามันก็เป็นแมงป่อง ไม่รู้เพราะอะไรครับ
สงสัยพ่อมึงเอาไปเลี้ยงอะไรครับ
ในเกมมีแมงป่องด้วยนะครับ
คือไอ้นี่มาจากไหนวะอ๋อ
คุณกี้ครับ วันนี้เราก็จะไป ทัวร์กันที่ สถานที่แรกที่เราก็จะทัวร์ก็คือ
ครับบ้านพ่อมึงใช่ไหม
โรงแรมครับ ใน part นี้คือ part ที่หนึ่งเราก็จะมาทัวร์
บ้านพ่อมึงใช่ไหมครับ
ในโรงแรมครับ โรงแรมหนึ่งครับ
โรงเรียนสองแรกครับ
ไม่ได้ครับ อย่ามากวนตีนครับ คุณกี้ครับ
ครับ
โอ้ มีน้ำตกที่สวยงาม
น้องว่า
น้ำโมพ่อบอส
น้ำตก
เดีย นี่
ตายเลยกู ไอสัตว์แม่งตกตายเลย
ไม่มีตัวอะไรบ้าง ไม่มีรู้
ลูฟี่
เอานะครับ
ตัวอะไรอีก
ก็ขออภัยจากการเล่นเป็นเอิดของผมนะครับ จึงทำให้ชีวิตอันน้อยนิดของผมนะครับ ได้สิ้นสุดไปนะครับ
ไปอยู่ต่อคนนะ
เอาแป๊บหนึ่งนะครับ จะขอขัดรายการเองแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อไปเปิดเพลงมันๆนะครับคุณกี้ครับ โอเคไหมครับ จะขัดรายการหรือว่าไม่ต้องเปิดเพลงครับ ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ เล่นต่อเลย
ตัวหยอก
เอานะครับ ผมตอนนี้นะครับ
จะไป นี่
ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ
ไปด้วย
คุณกี้ครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผมพร้อม 1,000,000วันนี้
กด ถ้าเกิด เรายิงอะไรก็ปกติมันเกม FPS ทั่วไปนะครับ ถ้ากดเลข4แล้วกดตัว E ครับ จะเป็นการซื้อของครับ
ครับ
กี้เอาของมาส่งแล้ว เดี๋ยวผมขอเลือก รถดีกว่านะครับ รถเป็นรุ่นรถ วิบากก็แล้วกัน
อ้าว เอาแล้ว เห็นบอส โอ้ยเวลาเราอยู่บ้านเราไปที่ชอบดูการ์ตูน
ตอนนี้ในคลิปมีได้ยินแต่เสียงคุณนะครับ ตอนนี้
คุณใครครับคุณไหนคุณไหน
คุณเบสครับ
คุณยอยครับเรียกมัน
อ๋อวันนี้นะครับ เราก็จะมาเกรียนตำรวจกันนะครับ นี่เห็นนะครับ นี่อาจจะอยู่ในประเทศเขมรกัมพูชาหรือว่าอะไรสักอย่างครับ แต่ดูนะครับ ผมจะพาทัวร์ร้านค้าของ
อุ้ยควาย
หรือว่า
ป
มองเพลิน
ระกาศคุณเบสตกเตียงครับ
ไหนตัว
ประกาศครับคุณบอสเอาประกาศเอาประกาศนะครับว่าคุณย้อยครับตกเตียงเมื่อเช้าครับ
เออ
ผมเมื่อกี้ผมเพิ่งถูกรถชนนะครับไม่ใช่ดิผมไปชนเสาไฟฟ้า
ไป ที่ลูก
นี่นะครับหลังจากการดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับ ตัวอักษรบางตัวนะครับจะเหมือนประเทศไทยนะครับดูนะครับ
ครับ
ดูว่าให้ดีนะครับ
โอ้เนี่ยดูดิ
เขา
เนี่ยตัวอักษรบางตัวของเขานะครับจะเหมือนประเทศไทย นะครับโอ้โหร้านขายเสื้อผ้าคุณกี้คุณเป็นคนขายเสื้อผ้าเหรอ
เมื่อก็ได้ชกเปิดแล้วก็เราจะได้เอานะ
คุณกี้ครับวันนี้เราจะมาเกรียนตำรวจโอ้โหดูดรถตำรวจ
เออร่างไหนนะ
ห่างแค่ต่อไปนะ
ไอ้
ตลอดไปนะ
เหี้ยเอ้ยโอ้โหเละ
ไป
เละเละไม่เหลือ
ไหน
อืม
สองวันเต็มเลย
จริง
หายแล้ว กี้ครับทำไงดีครับผมจะตายแล้วครับคุณกี้
ครับผมก็
ตอนนี้ผมก็จะขอขึ้นเขาก่อนดีกว่า
ตายได้กี่โมง
ไอ้ดิฟ
ไปกัน
โซ่ครับ แหม
คุณบอสครับผมมีความเห็นจะพูดกับคุณครับ
อะไรครับ
ว่าย้อยได้เสียงใครครับ
มาครับ
เนี่ย
เสียงจริงเนี่ยมึงกัน
กี้ครับเคยดูหนังพวกประเภทพวกมาไรเดอร์อะไรประมาณนี้ไหมครับ
เขาก็เลยงานที่ โอ้ เฮีย
ไอเบสเปิดให้ดูครับ
ฮะ ลูกว่าตอนไหนวะ เอ๊ะ
โอ้โหแม่งพวกมันเต็มเลย ตอนนี้ผมก็จะเป็น
คว้างระเบิดจัดแค่นี้
ผมจะเกรียนตำรวจมันนะครับ
กันเต๋อ
ก็คือการเล่นกากๆนะครับ
กันเต๋อเป็นชุดกับใครเรือ
แม่งออกยังไงเนี่ย
นี่ไอ้บอสสูสาว
โอ๊ย
แต่งที่มันเป็นกากเฮลเมต
เอาละครับ
ที่เอาไม่ได้
เนื่องจากตอนนี้นะครับคุณกี้กำลังบ้าเกมอยู่ครับ
กันเตอร์เป็นชุดกับใครอะ
ขอจบเกม Scorpio part แรกเพียงเท่านี้นะครับ นะครับ
ว้ากูไม่ได้พูดเลยเฮียไม่ยอมไม่ยอม
เอาละครับคุณกี้อยากจะพูดอะไรพูดมาเลยครับ
เดี๋ยวมึงจะดีเอา
นี่ครับ
มีเข้าไว้เนี่ย
เกือบตายนะครับเกือบตายขอตายอย่างที่ครับ
เอาไปทีมจะไปเหรอ เอา
ขอจบเกม
เป็นชุดกับ
Scorpio เพียงแค่นี้นะครับใน part แรกและ part ที่ 2เราก็จะมาพบกับ
ดูลูกพี่
เกม Scorpio part ที่2แต่ไม่แน่นะครับผมอาจจะแบบโพสเกมอื่นต่อไป รอติดตามชมกันด้วยนะครับคุณกี้ครับลาท่านผู้ชมหน่อยครับ
นะครับพี่ครับ
ไม่ลาไหมครับอาจจะไม่มี part ที่2นะครับคุณกี้
ทำไมลองใส่สีวะ
ครับ ไอ้กี้ครับ
ฮะ
คุณจะลา คุณช่วยลาหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย
ลาครับ
ลาอะไรลา
ลาคนดูอะครับ
ครับผมอยากบอกว่า วัดโลดา
วัดโลด้า
เอานะครับฟันโลด้าก็จบไปแล้วนะครับผมไม่ใช่ครับ
ไอ้นี่
ขอจบ part แรกเป็นแค่นี้นะครับไปแล้วนะครับ
พูดเล่น